ก่อนไปชมคลิปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวยูนี้จะพาไปเที่ยวสวนนงนุชกันนะคะ จะพาน้องชินจังไปเที่ยวสวนนงนุชกันจ้า นี่นะคะ เรากำลังแล่นรถไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสวนนงนุชนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันจ้า พาน้องชินจังไปเที่ยวก่อนจ้ะ นี่ดูบรรยากาศเลยค่ะ อันนี้ทางเข้าสวนนงนุชนะคะ เดี๋ยวไปดูมีคนเยอะไหม เรามาเที่ยวเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะพกแมสมาด้วยนะคะ ทุกครั้งนะจ๊ะบอกเลยนี่นะ นี่นะคะ นี่เราก็จะผ่านไปทางลานจอดรถนะคะ ผ่านไปทางลานจอดรถมืออาจจะสั่นหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะถึงลานจอดรถแล้วนะคะ ตอนนี้น้องชินจังตื่นเต้นมากๆดูสิโอ้โหจังตื่นเต้นจริง ๆ เลยดูโอ้โหกระโดดไปกระโดดมาจ้า นี่ค่ะเก็บบรรยากาศข้างในมาฝากนะคะตอนนี้น้องชินจังตื่นเต้นมากดู ห้ามกระดุกกระดุยกระดุกกระดุย นี่ค่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จำหน่ายตั๋วจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปจุดคัดกรองกันนะคะของสวนนงนุช
ทางสวนนงนุชนะคะเขาก็มีจุดคัดกรองนะคะ เพื่อคัดความปลอดภัยนะคะ จากโรคโควิด 2019 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะจ๊ะในจุดคัดกรองนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางสวนนงนุชนะคะเขามีโปรโมชั่นต่างๆมากมายค่ะ ตอนนี้เป็นทางด้านจังหวัดระยองชลบุรีนะคะ เข้าฟรีตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึง 15 มีนาเป็นการขยายเวลานะจ๊ะ เมื่อลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่ามาลืมสแกน QR Code หรือลงชื่อเราชนะอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือบรรยากาศในงานจ้า
นี่นะคะส่วนแรกที่เรามาคือสวนกระบองเพชรนะคะ นี่เลย แต่เรามาดูกันนะคะนี่นะในสวนกระบองเพชรมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ
สวนกระบองเพชร
สวยมากอันนี้สวนหย่อม
และนี่นะคะก็คือสวนลอยฟ้านะคะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสวนนงนุชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันเลยค่ะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ
สวยมากๆมีหมีแพนด้าด้วย ทุกจุดก็จะมีเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์นะคะทำให้เรารู้เกี่ยวกับ ไดโนเสาร์หลายๆพันธุ์นะคะ นี่ อันนี้พันธุ์อะไร ตัวเขียวๆนะคะทำเหมือนมากดูยันลูกตาเลย นี่นะคะ การเดินเข้าไป เอาเลยยันหมวก
นี่ค่ะมาแอบดูน้องชินจังเดินลุยกันเลยจ้า จุดนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ควรมาเช็คอินนะคะ ใครที่เป็นสายเซลฟี่ห้ามพลาดกันเลยจ้า บรรยากาศดีสุดๆเลยสามารถดูรอบบรรยากาศของสวนนงนุชได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้น้องจังเดินพลาดเลยจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงสวนจูราสสิกพาร์คนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของสวนนงนุชนะคะ แล้วก็เป็นทางด้านสวนฝรั่งเศสฝั่งนี้นะคะ นี่ด้านหลังอยู่นี้เลยนะคะ อันนี้จะเดิ อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงข้างล่างกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะคะ ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะ
กูตายกูว่าไล่ไก่ตัวไดโนเสาร์ตายแน่เลยเอาต้ามา
ไปตัวเองว่า ตามธรรมชาติ นี่เด็กเต็มเลย ตัวไดโนเสาร์นะคะ นี่ มีเสียงเปิดเสียงด้วยนะคะ มีจระเข้ แม่น้ำเลย ค่ะก็มีร้านของฝากที่ระลึกเต็มมากมายเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะ
ให้สู่โหมดความร้อนละ
หมวกความร้อน <laughs> อันนี้จะเป็นสวนฝรั่งเศส สวยมากค่ะ บอกเลย น้องชินจังเดินไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องอุ้มแล้วนะคะ แล้วคนอุ้มก็เมื่อยมากนะคะ นี่
จุดนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะไฮไลท์ของสวนนงนุชเลยค่ะแดนจูราสสิกพาร์คนั่นเองค่ะ นี่เป็นวิวรอบๆนะคะ ที่ยูนี้เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะใครอยากรู้ว่ามีสัตว์ชนิดไหนมากมายกว่านี้หรือไดโนเสาร์ชนิดไหนมากมายกว่านี้มาดูกันได้เลยค่ะ ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ นี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะคะ น้องชินจังเองจ้า ยืนเป็นสง่าอยู่ใต้ไดโนเสาร์เลยจ้า ส่วนนี้นะคะก็เป็นสวนชวนชมค่ะ สวยมากๆนะคะ ตรงฝั่งนี้ก่อนทางออกนะคะ สามารถมาถ่ายรูปเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ และส่วนนี้ออกสไตล์แบบว่าอเมริกันยุโรปหน่อยนะคะ แต่งสวยแบบโมเดิร์นมากๆค่ะ อยากไปมีไว้หลังบ้านสักหลังเลยจ้า จุดนี้นะคะก็เป็นจุดสักการะพระพรหมมาขอพรกันนะคะ และจุดนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ เป็นจุดของปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มากๆ ใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ก็มีอาหารนะคะ ให้สำหรับน้องปลาก็มีจ้ะ แล้วก็มีเรือปั่นนะคะ ที่บริการเช่าให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้มาจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวใหญ่ขนาดไหนเอ้ย โอ้โห ดูสิคะ ตัวใหญ่มากๆเลย ฝั่งนี้ก็มีจ้า นี่เห็นครีบดำๆไหมคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่เคยเห็นปลาช่อนขนาดนี้ค่ะ เกล็ดแบบใหญ่มากดำปีเลย นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ 3 ตัวเหนาะๆจ้า เก็บแบบสวยมากยิ่งสะท้อนกับแสงอาทิตย์นะคะ ขาออกนะคะเราก็มีนะคะเป็นทางด้านสิ่งสักการะบูชา เป็นพระประจำวันเกิด เป็นพระประจำปีนะคะแล้วก็เป็นพระประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดที่นี่นะคะลองมาดูกันนะคะว่ามีพระอะไรกันบ้างค่ะ กันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ